ภาพยนตร์ระดับตำนาน ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ กลับมา REMASTERED in 4K ครั้งแรกในรอบ 20 ปี ในยุค 2000 หลังจากภาพยนตร์ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ในนามของ GMM ไทย หับ GTH เข้าฉายเป็นครั้งแรกในวันที่ 9 เดือน 9 พศ 2547 ได้สร้างปรากฏการณ์สุดสะพรึงจนเกิดกระแส Talk of the Town จากผู้ชมทั่วประเทศ และยังเป็นหนังผีสัญชาติไทยที่สามารถเข้าร่วมกระแสหนังผีเอเชียได้อย่างภาคภูมิและสามารถขายลิขสิทธิ์ได้มากกว่า 30 ประเทศทั่วโลก โดย Asian Movie Pulse เว็บไซต์รีวิวภาพยนตร์ชื่อดังระบุว่า ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ เป็นผลงานที่ปักธงหนังผีไทยให้เป็นที่รู้จักบนแผนที่ภาพยนตร์โลกผู้ชมในขณะนั้นยกให้หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังผีไทยที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลด้วยรายได้ 109.98 ล้านบาท เฉพาะกรุงเทพมหานครปริมณฑล เชียงใหม่ เรียกว่าสร้างความเสียวสันคอสันหลังไปทั่วประเทศ ล่าสุด GDH นำภาพยนตร์สยองขวัญระดับตำนานชัตเตอร์กดติดวิญญาณกลับมา REMASTERED in 4K เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีในเวอร์ชั่นที่คมกว่าชัดกว่าหลอนกว่าเปิดประสบการณ์ความกลัวที่เหนือกว่าเดิม โดยจัดรอบพิเศษมีนักแสดงนำอย่างอนันดา เอเวอริงแฮม ณัฐฐาวีรนุช ทองมี เฟี้ยวฟ้าวสุด สวิงริงโก้ รวมถึงผู้กำกับโต้งบรรจงปิสันธนกูล โอภาคภูมิวงภูมิกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ในรอบหลายปีเพื่อร่วมชมภาพยนตร์พร้อมพูดคุยและ QA กับผู้ชมณโรงภาพยนตร์ซิกมาซีนสเตเดียม SF World Cinema Central World ชัตเตอร์กดติดวิญญาณพร้อมแล้วที่จะลั่นชัตเตอร์อีกครั้ง ในรูปแบบ REMASTERED in 4K ที่มีการซ่อมแซมฟิล์มในส่วนที่เสียหายไปตามกาลเวลาและยังนำ AI เข้ามาช่วยให้ภาพและเสียงสมบูรณ์ โดยจะเข้าฉายทั้งในโรงภาพยนตร์ระบบปกติและระบบดิจิตอลซีนีมา 4K ที่ให้ภาพคมชัดสูงสุด mix ด้วยระบบเสียง DOLBY ATMOS ที่ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทางอย่างสมบูรณ์แบบ เตรียม warm up พร้อมสัมผัสประสบการณ์ความหวาดกลัวสุดขีดที่จะติดตาอย่างชัดเจน ยิ่งกว่าเดิมในภาพยนตร์ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ วันที่ 9 เดือน 9 วิญญาณจะติดตาอีกครั้งในโรงภาพยนตร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 20 ปีชัตเตอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชัตเตอร์กดติดวิญญาณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชัตเตอร์